ขอบคุณครับ
เป็นไงตัวจริง ออร่าจับเลยไหนก่อนอื่นให้คุณเพชรนะคะ ทักทายแฟนคลับหน่อยดีกว่าวันนี้มารอนานแล้ว
ครับผม สวัสดีครับ ผมเพชรเผ่าเพชรเจริญสุขนะครับ รับบทเป็นกัสจากในซีรีส์ Diary t u s i ครับผม
อืมในวันนี้เนี่ยคุณเพชรมาร่วมงานกับทางมิลเล่แล้วก็ Eve and Boy อยากทราบว่าเคยได้ช้อปปิ้งในร้าน Eve and Boy หรือว่าได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์จากแบรนด์มิลเล่มาก่อนไหมคะ
ครับผมเคยได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชมสินค้าครับผม
อืมวันนี้เองก่อนอื่นเนี่ยขอถามคำถามแรกเลย เชื่อว่าสาวๆเนี่ยน่าจะอินกับซีรีส์ Diary t u s i มีใครเคยทักมาว่า เฮ้ย เป็นหรือเปล่า
อ๋อ มีแต่คนทักแหละครับว่าเป็นเป็นหรือเปล่าครับ
เป็นหรือเปล่าคะ
ซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้เป็นนะครับ เป็นผู้ชายนะครับที่รับบทเป็นนางเอกนะครับในสำหรับในเรื่องนี้
คือ ที่ทุกคนคิดอย่างนั้นนะเพราะว่าคุณเพชรเล่นแบบเล่นได้ดีมากทำให้ทุกคนอินมากๆได้ขอเสียงปรบมือให้คุณเพชรหน่อยค่ะ
ขอบคุณฮะ
โอ้โห คือช่วงนี้เนี่ยหลังจากที่ซีรีส์ปล่อยออกไปกระแสมาแรงมาก
ขอบคุณครับ
ช่วงนี้เนี่ยงานเยอะขึ้นมาด้วยไหมคะ
ครับเยอะมากๆเลยครับตอนนี้ทุกวันเลยครับผม
งานเยอะมากๆทำทุกวันเลยเหรอคะเจ็ดวันตายแล้วอย่างนี้เนี่ยมีเวลาดูแลตัวเองยังไงบ้างคะเนี่ย
ทุกวันเลยครับทุกวันครับ ก็ต้องเอ่อออกกำลังกายดูแลตัวเองนะครับผมแล้วก็พักผ่อนเยอะๆครับ แล้วก็คงจะต้องวันไหนที่ไม่ได้มีการทำงาน ก็อาจจะต้องมีการพักผิวหน้าโดยการที่อาจจะไม่แต่งหน้าในวันนั้นอะไรเงี้ยครับแล้วเวลาล้างเครื่องสำอางก็ต้องเคลียร์ออกให้หมดอะไรเงี้ยครับก็ต้องแบบใส่ใจมากๆนิดนึง
อืม ขนาดเนี่ยอยู่ใกล้ขนาดเนี้ยบอกเลยว่าผิวหน้าเนี่ยยังดีกว่าผู้หญิงบางคนอีกนะ
ครับ ไม่หรอกครับ
อือฮะแล้วอย่างนี้เนี่ยเอ่อในช่วงที่ดูแลตัวเองแบบนี้
<laughs> ขอบคุณครับ
นอกจากการพักผ่อนออกกำลังกายมีแบบเทคนิคอะไรพิเศษอื่นๆอีกไหมอะคะ
เอ่อเทคนิคอื่นๆเหรอฮะ
มีแบบเข้าคงเข่าคอร์สอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
เข้าคอร์สเหรอครับแทบจะไม่มีเลยครับเพราะว่าด้วยความที่เราเราเป็นผู้ชายที่แบบบางทีเราขี้เกียจที่จะแบบ walk in เข้าไปทำอะไรแบบนั้นนะครับผมก็เน้นดูแลตัวเองด้านด้านที่เราทำได้มากกว่า
ก็ถือว่าดูแลตัวเองพิเศษมากๆเลยนะคะแล้วก็อยากถามว่าไหนๆเนี่ยมาจุดนี้แล้วเนี่ยมีแฟนคลับเป็นสาวๆมากขึ้น
ครับผม
คิดว่าความสวยของผู้หญิงเนี่ยจุดเด่นหรือว่าจุดที่พิเศษที่คุณเพชรชอบเนี่ยคือจุดไหน เออ
เอ่อจุดเด่นสำหรับผู้หญิงในสายตาเพชรใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพชรคงจะชอบผู้หญิงที่เอ่อตาสวยครับผม
ตาสวย
ตาสวยตาหวานอะไรเงี้ยครับแล้วก็ทาลิปสีสวยถูกใจอะไรเงี้ยครับผม
ลิปสีสวยอืมก็เป็นผู้ชายที่ละเอียดอ่อนเหมือนกันนะคะ มองถึงขั้นลิปสติกของสาวๆเลย
ครับ
มีสเปคไหมคะ สเปคต้องต้องร้องเพลงเก่งเต้นเก่งไหมคะสเปค
เอ๊
เอ๊ะ
ะเอาเอ๊ะกันหมดเลยเอ๊ะยังไงเนี่ย <laughs> ก็
ต้องไหมนะ ต้องไหมนะ สเปคยังไงดีกว่า สเปคสาวๆ
ครับก็ชอบผู้หญิงที่น่ารักครับผมเอ่อขาวๆใสๆอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดร้องเพลงเต้นเก่งด้วยก็ก็ดีครับเพราะว่าเราเราเป็นคนชอบร้องเพลงครับ
อืม ก็ดี อ๋อ
มันก็เหมือนเป็นเสน่ห์ของเขาแต่เก่งอย่างอื่นด้วยก็ได้ครับบางคนอาจจะเก่งด้านอื่นแล้วก็โอเคฮะ
โอเค ก็โอเคนะอ้าววันนี้เนี่ยคุณเพชรเขามีกิจกรรมมาให้ได้ร่วมสนุกด้วย
ฮะ
ไหนมีสาวๆคนไหนนะคะที่ได้ซื้อผลิตภัณฑ์จากแบรนด์บินเล่ไปบ้างแล้วยังไม่ได้ส่งคูปองมีไหมคะ มีไหมเอ่ย ด้านหลังเหรอ ด้านหลัง โอเค เดี๋ยวเรารออีกแป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะ ระหว่างนี้นะคะ ถามคำถามเพิ่มเติมดีกว่า ในช่วงนี้เนี่ยมีผลงานอะไรที่จะให้เราได้อัปเดตแล้วก็ติดตามกันต่อมีไหมคะ
ครับก็เอาล่าสุดอย่างวันนี้เลยแล้วกันครับคืนนี้ถ้าใครกลับไปก็กลับไปดูซีรีส์ได้ครับ Love Song Love Series ครับผมตอนสุขาอยู่หัวใจครับตอนสองทุ่มฮะช่อง จี เอ็ม ยี่สิบห้าครับก็จะมีวันนี้กับพรุ่งนี้เป็นตอนสุดท้ายของซีรีส์เรื่องนี้แล้วครับผมสำหรับตอนนี้
อืมโอเค เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยฝนขอเอ่อคูปอง เรามาร่วมสนุกเล่นเกม ขอคูปองด้วยค่ะ วันนี้ค่ะกติกาค่ะกติกาเดี๋ยวจะขออนุญาตนะคะ
อันนี้เหรอ
เดี๋ยวเราจะมีเกมมาให้ได้ร่วมสนุกกันนะคะ จะได้ใกล้ชิดกับคุณเพชรด้านบนเวที ตอนนี้เนี่ยมีคูปองทั้งหมดอยู่สามใบ แต่ว่าเราจะหาผู้โชคดีทั้งหมดห้าคนที่จะมา
ไปแล้วครับ
ร่วมสี่ใบใช่ไหมคะ โอเคสี่ใบ อ่ะ คราวนี้นะคะเดี๋ยวให้คุณเพชรจับขึ้นมาเลยทีละใบ
ครับ
จับขึ้นมาเลยค่ะ จะมีชื่ออยู่ด้านหลังนะคะ ดูซิคนแรก คนแรกคุณเพชรรัตน์กล้าเงิน
ครับ ครับ
ไหนไหนไหนขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ เอามาเลย
เย่ ครับ
อ่า ยืนรอด้านบนก่อนนะคะ คนถัดมาเลยค่ะคุณเพชร
ครับ
ถัดมาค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 นา คาคาคาคนา
ชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรนะ
ลัคนาเหรอครับลัคนาค่ะทัคนา
ลัคนา คะคณา
โอเคค่ะทัคนา
อ่า อ่ะถัดมาเลยค่ะ ถัดมาเลยท่านที่สี่
ครับ
พันนพันนพัฒน์ค่ะน้องเอิง นี่นางเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
อ๋อ
แล้วก็คนถัดมาค่ะ คุณชนาการค่ะ คุณชนาการอยู่ไหมคะ คุณชนาการนามสกุลอะไรนะคะ คุณชนาการปานทโชติ นับครั้งที่หนึ่ง คุณชนาการ คุณชนาการนับครั้งที่สองค่ะ และอยากนับสามใช่ไหมคะ นับสามไม่อยู่นะคะ คราวนี้เนี่ยเราจะขอผู้โชคดีอีกสองคนที่จะมาร่วมสนุกกันด้านบนเวที ด้านบนเวทีนะคะสองคนค่ะ ผู้โชคดีค่ะ ขอคนที่ ขอคนที่มีสีชมพูอยู่ในร่างกายอะไรก็ได้ ด้านหลังยกมือก่อน ด้านหลังน้องเสื้อชมพูเดินมาเลยค่ะ เดี๋ยวฝากฝากกระเช้าด้วยนะคะ ไหนไหนไหน
อ๋อมีปากสีชมพูด้วย
ปากสีชมพู โอ้โหลิปสีสวยไหมคะอ่ะอนุญาตค่ะมาค่ะ
อนุญาตไหมครับ อนุญาตครับเชิญครับ
มาค่ะ แล้วก็น้องเสื้อชมพูนะคะ
โอเคครับ
มาเลยค่ะ
มีเรื่องนิดนึงครับ
เออ คราวนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วกันเนาะ
ครับ
คราวนี้ คราวนี้เนี่ยกติกานะคะ เดี๋ยวจะให้สาวๆเนี่ยได้ทาลิปสติก รุ่น French Kiss the Star นะคะ จากทางแบรนด์มิลเล่ แล้วเดี๋ยวจะให้คุณเพชรเลือกว่าชอบสีไหนมากที่สุดนะ
ครับผม
อ่าคราวนี้เดี๋ยวให้สาวๆเลือกกันก่อนเลย ส่งต่อกันไปนะจ๊ะ ชอบสีไหน หยิบไว้ที่ตัวเองเลย อ่ะ ไม่ต้องตบตีแย่งชิงกันนะคะ อ่ะ เลือกสีที่ชอบแล้วก็ทาได้เลย
ไม่บอก
ปกติคุณเพชรชอบชอบแบบชอบสีประมาณไหน
จริงๆเพชรรู้สึกว่าไม่ได้มีสีที่ถูกใจ
อ่ากระจกกระจกกระจก
หลักๆครับอยู่ที่ว่าสไตล์ของผู้หญิงคนนั้นมากกว่า
อ
เข้ากับบุคลิกของคนคนนั้นมากกว่า
ืม อ่ะอ่ะกระจกกระจกให้ยืมให้ยืม
ครับ
อ่ะทาเลยค่ะ
แต่มือมือน้องคนนี้ลองมาหลายสีมากครับ
ลองมาหลายสี
สังเกตดู <laughs> ประมาณเจ็ดเฉดสีตอนนี้ที่อยู่บนมือฮะแสดงว่าลองมา
ค่ะ คุณเพชรแยกออกไหมชมพูอ่อนชมพูเข้มชมพูชมพูแล้วก็ชมพูชมพูแยกออกไหม
คงคงไม่ออกขนาดนั้นมากครับ
เพราะว่าผู้ชายไม่เข้าใจผู้หญิงนะชมพูมันมีหลายเฉดไงคุณ
ครับผม
ชมพูชมพูแล้วก็ชมพูอ่อนชมพูอ่อนมากๆไปกระทั่งนูดอะไรเงี้ยผู้ชายก็จะคิดว่ามันคือสีชมพูนั่นแหละ
โอ้ เยอะขนาดนั้นเลยใช่ไหมครับ อ่าฮะใช่เราก็อาจจะเองว่าแบบมีเข้มกับอ่อนก็ก็เยอะแล้วนะ
จริงๆ จริงๆมันมีมากกว่านั้นนะคะ
ครับผม
มีนี่คุณจะละเมียดในการทามีการช่วยกันด้วยนะคะทั้งๆที่จริงๆเป็นคู่แข่งกันนะ ทาเลยค่ะทาเลยค่ะ เออ อะไรนะคะจะให้คุณจะให้คุณเพชรช่วยเหรอคะทาเองก็ได้มั้งคะ ทาไปเลยมีการมือสั่นด้วยอันนี้กระจกค่ะ โอเคทาแล้วใช่ไหม ทาทาใครทาไหนสาวๆคนไหนทาแล้วโอ้ ตอนแรกก็ซีดนะคะคราวนี้ก็ทาไปแล้วนะคะ โอเค ด้านล่างแล้วแล้วด้านนู้นไปทาอะไรที่แก้มมาคะ อ๋อรับน้องมานึกว่าเป็นการลองลิปสติกที่หน้านะคะ ระหว่างนี้แหมกล้องนี้ไม่ไม่คิดจะหยุดเลยใช่ไหมคะชัตเตอร์เนี่ยกดกันแบบรัวๆเลย อ่ะมาค่ะมาค่ะเสร็จมาเลยเดี๋ยวคราวนี้นะคะคุณเพชรเลือกได้ไหมอ่ะว่าชอบสีไหนเป็นพิเศษ
ขอขอดูใกล้ๆหน่อยละกันนะครับตั้งแต่คนแรกเลย โอเค
โอ้โหตาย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 แล้ว ก็ถ้าจะใกล้ขนาดนี้ล่ะก็ ดูถ้าคุณเพชรจะเลือกไม่ได้
ฮะเลือกยากมากเลยครับพูดตรงๆฮะ
เลือกยากมากเลยใช่ไหมขออนุญาต
ใช่เพราะว่าทุกคนทาออกมาแล้วก็ดูสวยหมดทุกคนเลยฮะ
ขอพื้นที่บนเวทีหน่อยนะ อันไหนใครทาแล้วใครทาแล้ว
ทาทุกคนเลยครับเนี่ยทาแล้วทุกคนเลย
ทาแล้วทุกคนเลยเนาะ
ใช่ครับเรียบร้อยแล้วครับ
ส่งคืนครบหรือยังเอ่ย เดี๋ยวคราวนี้มันขาดไปแท่งหนึ่ง
อ้าวลิฟต์หายไปแท่งครับตอนนี้
ลิฟ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อ๋อวางอยู่นี่เห็นไหมน้องก็ลืมวางไว้
โอเค มาคราวนี้คุณเพชรเลือกไม่ได้ใช่ไหมคะเนื่องจากว่ามองใกล้ๆแล้วสวยทุกคนเลย
ใช่สวยทุกท่านเลยครับ
ริมฝีปากอวบอิ่มสีสดใสแบบนี้อ่ะคราวนี้เดี๋ยวจะให้คุณเพชรค่ะจับหาผู้โชคดีหนึ่งสีหนึ่งแท่งใครที่ทาไปคนนั้นรับรางวัลใหญ่จากคุณเพชรไปเลย อ่า แล้วจำได้ไหมอ่ะเต็งทาสีอะไรไปอ่ะ จับแล้วไหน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 มาแล้วคือสีครีมนูดนะคะเบอร์ศูนย์หนึ่งหนึ่งสีนี้นูดสุดค่ะใครปากนูดสุด นูดสุดนูดสุด ตายแล้วเนี่ยใช่ใช่ไหมคะไหนลองดูใกล้ๆสิคะใช่ไหมคะอ่ะขอเสียงปรบมือให้ผู้โชคดีด้วยค่ะ ได้รับรางวัลใหญ่ของเราไปนะคะ ได้อะไรเอ่ยนี่ได้เป็น Super Whitening Gold บี บี Cream นะคะแล้วก็แป้ง snail ตัวใหม่จากบิลเล่นะคะเดี๋ยวถ่ายรูปคู่กับคุณเพชรด้านหน้าเลยค่ะกระเถิบมาด้านหน้าเลยค่ะเอาปรบมือด้วยความอิจฉาค่ะ อิจฉามากๆนะคะ นี่ของแถมคือของพวงไหล่ด้วยนะเออแล้วก็สาวๆที่เหลือนะคะอีกสี่ท่านจะได้รับของรางวัลปลอบใจไปนะคะเป็นอะไรเอ่ย ตัวนี้เป็น inliner นะคะเป็น Glittering Gel Liner Waterproof นะคะดินสอเขียนตรงหัวตานะคะอ่ะสองท่านก่อนเลยแล้วกันอ่ะท่านแรกนะคะอ่ะถ่ายรูปคู่คุณเพชรด้านหน้าเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เย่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  ปักสั่นสั่นอะไรตื่นเต้นขนาดนั้นเลยเลย มีเพื่อนอยู่ด้านล่างไหมให้เพื่อนถ่ายรูปให้นะคะ มาค่ะอีกสองรางวัลขอบคุณค่ะ อ่าท่านถัดไปถ่ายรูปคู่คุณเพชรเลยนะคะ ยินดีด้วยอะไรคะมีการมีการจัดฉากถ่ายรูปกันใช่ไหมคะกล้องไหนไหนกล้องไหนเดินมาถ่ายให้เพื่อน อ่าชูผลิตภัณฑ์ด้วยค่ะนี่จากมิลเล่นะคะได้ไปเลยของที่ระลึกนะคะ แล้วก็ท่านถัดไปค่ะรับไปเลย อ่ามี มีกล้องส่วนตัวด้วยนะคะอ่ะถัดมาค่ะ อ่าไหนชูผลิตภัณฑ์ซิโอ้โหดีใจมากได้รางวัลปลอบใจไปนะคะเป็น Superstar Glittering Gel Liner Waterproof นะคะดินสอเขียนหัวตาสีขาวอ่ะท่านสุดท้ายคนไหนคะ อ่าโอเค รับไปเลยค่ะ เป็นไงคะจุใจไหมคะวันนี้อ่ะขอเสียงปรบมือให้น้องๆทุกคนด้วยนะคะที่มาร่วมสนุกกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอถ่ายรูปรวมอีกหนึ่งช็อตนะ อ่ะกล้องไหนคะเชิญคุณเพชรตรงกลางเลยค่ะ รายล้อมด้วยสาวๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เสนอตัวลงมาข้างล่างเองก็ได้ อ่ะยืนซ้อนไหล่นะคะ โอเค ไหนทำท่า I love you สิเดี๋ยวนี้เขาไม่ทำสามนิ้วแล้วคุณพี่ค่ะเขาจิกอย่างนี้นะคะ แบบหัวใจนะคะมองกล้องกลางค่ะหนึ่งสองสาม โอ้โหหน้ามีความสุขมากฟินค่ะฟิน อ่ะปรบมืออีกหนึ่งครั้งนะคะ อ่ะขออีกหนึ่งช็อตค่ะขออีกหนึ่งช็อต เดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านเนี่ยได้เซลฟี่กันในช่วงสุดท้ายนะคะ ขอบคุณน้องๆด้วยนะคะ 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 โอเค แล้วก็วันนี้เนี่ยต้องเอ่อสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ต้องให้คุณเพชรเนี่ยฝากผลงานนะคะ ให้กับแฟนคลับเนี่ยได้ติดตามกันอีกสักรอบดีกว่าค่ะ
ครับผมก็คืนนี้นะครับ สองทุ่มครับผม Love Song Love Series ครับ ตอนสุขาอยู่หัวใจครับ ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับ ส่วนคนไหนก็ยังไม่ได้ดู Diary to See หรืออยากจะกลับไปดูซ้ำก็เข้าไปดูได้ที่ ไลน์ ที วี ดอท คอม นะครับผม แล้วก็ส่วนซีซั่นสองก็อดใจรอนิดนึง คิดว่าน่าจะมีให้ทุกคนได้กันแน่นอนครับ แต่ว่าอาจจะต้องรอหน่อยนะครับ ไม่ผิดหวังครับผม
อ่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณเพชรเผ่าเพชรเจริญสุขอีกหนึ่งครั้งนะคะ วันนี้เนี่ยได้มาให้เกียรติสัมภาษณ์แล้วก็มาร่วมเล่นเกมกับเรานะคะลำดับต่อไปนะคะ เดี๋ยวเชิญคุณเพชรอยู่ด้านบนเวทีสักครู่หนึ่งนะคะ เรียนเชิญคุณเจพิบูลพดิษพงศ์นะคะ brand manager จากบริษัทมิลเล่ไทยแลนด์นะคะ แล้วก็ขอเรียนเชิญนะคะ คุณบอยหิรันตันมิตรนะคะ จาก Eve and Boy ค่ะ ด้านบนเวทีค่ะ เพื่อรับมอบนะคะของที่ระลึกนะคะจากแบรนด์มิลเล่นะคะ เรียนเชิญเลยค่ะ คุณบอยนะคะเป็นเอ่อผู้ใหญ่ใจดีนะคะเจ้าของ Eve and Boy นะคะที่ได้เปิดสาขาใหม่นะคะกับสาขาเมกะบางนาแห่งนี้นะคะ แล้วก็ขอเรียนเชิญคุณชัญพัฒน์นัทจีราวัฒน์นะคะประธานกรรมการบริษัทมิลเล่ไทยแลนด์นะคะร่วมถ่ายภาพด้านบนเวทีด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เนื่องจากเอ่อเราเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะกับร้าน Eve and Boy สาขาเมกะบางนาแห่งนี้นะคะ ทางแบรนด์มิลเล่ก็ได้ร่วมนะคะ ขอบคุณแล้วก็ยินดีอีกครั้งนะคะกับร้าน Eve and Boy ด้วยนะคะ ขอขอบคุณนะคะท่านผู้บริหารทุกท่านนะคะ และขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งนะคะ ให้กับคุณเพชรเผ่าเพชรด้วยนะคะ วันนี้ต้อง
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาพบเจอนะคะ แล้วก็มาร่วมสนุกกับเราในวันนี้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราให้คุณเพชรพักสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะให้น้องๆ แล้วก็สาวๆทุกท่านเนี่ยได้ร่วมถ่าย